ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดสามกับเก้า ฝันเก้า เจาะสามสอง สามห้า สามหก เก้าสอง เก้าห้า เม็ดเดียว เก้าแปด ชุดสามตัว หนึ่งเก้าแปด ห้าสามสอง และ ศูนย์เก้าหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ฟันเจ็ด เจาะเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม และแปดสี่ เม็ดเดียว เจ็ดหก ชุดสามตัว เก้าเจ็ดหก สี่เจ็ดสอง และ เก้าแปดศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดสามกับห้า ฟันห้า เจาะสามสอง สามสี่ สามหก ห้าสอง ห้าสี่ เม็ดเดียว ห้าเก้า ชุดสามตัว สองห้าเก้า แปดสามสอง และ สี่ห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ